วันนี้วันเกิดผมเชิญรับประทานกันให้เต็มที่
อุ๊ย วันนี้วันเกิดพี่เหรอคะ
ใช่จ้ะ เกิดอยากจะเลี้ยงน้องพลอยไงจ๊ะ
ส้มตำอ่ะ ไม่มีเหรอ
อยากรับประทานอะไรเชิญโทรสั่งได้เลยครับผม วันนี้ผมเลี้ยง
เฮ้ย นายเลี้ยงเหรอ
เลี้ยงดิ
ขอเบอร์เกอร์ห้าที่ครับเพิ่มชีส
จัดไป
ส้มตำค่ะ
เอาอีก เยอะๆเลย
กุ้งเผาสามโล
เยอะกว่านี้ได้ไหม
นี่ค่ะ
อะไรจะนี่
บิลค่ะ
ปิน
ใช่ค่ะ ทุกคนคะได้แล้วค่ะ
หน้าใหญ่แบบนี้ใช่ว่าจะดี แต่ถ้าใหญ่แบบ Wiko View สี่ Lite ยิ่งใหญ่ ยิ่งดี ด้วยหน้าจอ หกจุดห้าสอง นิ้ว อัตราส่วน ยี่สิบต่อ เก้า ช่วยทำให้คุณดูใหญ่แบบได้ใจในราคาที่เปย์ได้